อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมารีวิว อะตอมนะครับ hellvape นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เป็น deadrabbit V สาม นะครับ ก็ นี่คร่าวๆเดี๋ยวผมจะมาคร่าวๆนะครับ เพราะว่าวันนี้สถานสถานที่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมาแกะกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะ มาแกะกันดู เลยแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นสีดำนะครับ อันนี้เป็นสีดำ แกะกันเลย ฟ้าบ หลุดแล้วมาแล้วครับ ด้านในกล่องก็จะมี นี่ อะไรวะเนี่ย เรา ตัวนี้จะเป็น สีดำนะครับสีดำโลโก้เงินนะครับ สีดำโลโก้เงิน สวยมากเลยครับ รูลมมาแบบสองแบบนะฮะ แบบเป็นรังผึ้งกับ แบบโล่ง แล้วรูลมเนี่ยจะตัดลงนะฮะตัดลงตัดลงไปข้างล่าง เพื่อช้อน ช้อนลมใต้คอยส่วนด้านล่างท้ายแท้ง ใต้ตอมเขียนว่า deadrabbit V สาม RDA นะครับ hellvape แล้วก็เป็น Serial Number นะครับ ส่วนด้านแคป ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม แต่ผมชอบ diff เขามากเลยครับ diff มันเป็น สีทองแบบสวยอะ diff สวย อ่ะมาดูเสากันดูเสากันดีกว่าเสามันแตกต่างกันกับ วี สอง ยังไง มาดูกัน ตัวนี้เสาแก้มาใหม่ครับ จะเป็นแบบ เพราะตัว วี สอง มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอันนี้จะเป็นแบบกลมๆนะ เป็นกลมๆฐานเด็กก็ลึกขึ้นนะฮะดูจากภาพแล้วเนี่ย ลึกลึกขึ้นนะวาง วางสำลีง่ายอยู่นี่วางสำลีนี่ ปึ๊บนะ เดี๋ยวก่อนไปโมลวดเรามาดูอันนี้ก่อน มาดู อุปกรณ์ที่เขาให้มาหน่อย เขาให้อะไรมาบ้าง ภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีไขควง มีไขควงมีหกเหลี่ยม ตอนนี้ก็มี ลวด ลวดลวดลวด น่าจะเป็นฟิวแคปตันแล้วก็สำลีนะฮะ แล้วก็จะมี O-ring พิน บี เอฟ นะฮะแล้วก็น็อต สำรองครับเป็นหกเหลี่ยม เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว หลักๆเราก็ ใช้แค่นี้แหละ อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ต้นๆ อันนี้เราก็เก็บนะครับ เก็บ ปั๊บ ส่วนคู่มือ คู่มือมีอะไรบ้าง คู่มือก็ บอกส่วนต่างๆ top cap air flow deck นี้ วิธีโมลวดตัดลวดนี่ อันนี้พื้นฐานเราได้กันอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องอ่านหรอก มา เรามา โมลวดกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปโมลวดเราก็ต้องมาอำลา อะตอมตัวโปรดของเราไว้ก่อน hellbeast นะฮะ ก็เป็นค่ายเดียวกับ hellvape เหมือนกัน เราก็อำลากันไป อ่า นี่ของ hellvape เหมือนกัน เราก็อำลาเข้าไป เรามาขึ้น ตัวใหม่ดีกว่า อันนี้เราจะใช้เป็นกล่อง ดี เอ็น เอ Centaurus นะครับ Lost Wave มา โมลวดกันเลยดีกว่า ขั้นตอนโมลวดอันนี้ก็ไม่ยากนะฮะ deadrabbit สไตล์ง่ายๆอยู่แล้ว ก่อนอื่นเราตัดขาลวดก่อน เราเข้าไปในในนี้แล้วเราค่อยตัดได้ ตัดขาลวดนั้นมันยากกว่าตัว วี สอง ไหม ในส่วนตัวผมนะ หนึ่ง อันนี้ใส่ขาลวดไปแล้ว โทษทีโทษทีเมื่อกี้ไม่ได้มองผ่านกล้อง เราก็ดัดปึ๊บ แล้วก็ดันขึ้นไปหน่อย อ่า แล้วขันให้ตึงนะ อ่ะคราวนี้ก็ตัดขาลวด นี่ฮะ ตัดอย่างนี้เลย ดูแล้วมันน่าจะตัด ตัดไม่ยากนะ ก็คือจิ้มไปตรงๆแล้วตัดเลย นี่ แต่ระวังอย่าให้เศษลวดลงไปในแท้งเด้อ เดี๋ยวมันจะช็อต นี่ นี่ใส่ข้างแรกนะฮะ ไป ข้างที่สอง เหี้ย งานยากแล้วไง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไม่ได้โมลวดนานนี่ก็ เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะ ทำเล่นแบบศิลปะ เราก็ดัดเข้ามาปึ๊บ นี่ ดูสูงต่ำไม่เท่ากัน อ่ะ เอาแค่ใกล้เคียงพอไม่ต้องแบบ เราไม่ได้เข้าประกวดอยู่แล้ว เอาแค่ใกล้เคียงแค่ใกล้เคียง อ่ะ เสร็จปั๊บขัดให้ตึง ตึงเสร็จตัด นี่ นี่ มับเข้าให้เสร็จแล้วครับ นี่คือการใส่ลวดแบบ คร่าวๆนะ ก็ตัดเข้าไปได้เลยครับอันนี้ตัดพูดถึงมันก็ตัดง่ายพอๆกับ วี สอง อะ ตัว วี สอง นะแต่ตัว hellvape เนี่ย ข้อข้อเสียของมันคือมันตัดขาลวดแบบนี้ไม่ได้แต่แต่เขามีที่ ที่วัดขาลวดมาให้ก่อนก่อนที่จะใส่ลวด เรามา burn กันครับ อันนี้ มา burn ลวดสัก สามสิบก่อน อันนี้เป็นลวดของตาเอลวดกากนะครับ ไขควงก็ใช้ไขควง ร้าน ดี ไอ วาย นะฮะหรือร้านยี่สิบบาทก็ได้นะ โอเค แดงสวย สวย เดี๋ยวเรามาลองฟิลสูบกันว่าเป็นยังไง อันนี้ผมใช้เป็นสำลีเคนโดนะครับเป็นสำลีเคนโด ก็ ยัดเข้าแทงกัน ยัดเข้าเด็กกัน หลังจากใส่สำลีแล้วก็ตีฟูนิดนึงนะครับ ก็โอเคครับใส่สำลีง่ายใส่ลวดง่ายนะครับน้ำยากัน น้ำยาที่ใช้ครับเป็น เคฟเค้กสตรอเบอรี่นะฮะ โลโก้เน่านิดหนึ่งเพราะว่าใช้ใช้ก็จะหมดแล้วเนี่ย นะฮะ ดูตัวนี้อยู่นะครับ หยดน้ำยาลงไปในที่ลวดก่อนนะฮะ ปรับปัดนิดนึง ปกติผมดูดเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าประมาณเนี้ย อืมสิบนาทีแล้ว ว่าจะคร่าวๆไว้หน่อย อ่ะไม่เป็นไร นี่ฮะ เรามาดูกันว่า Air โฟร์ ของ Deadrabbit V สาม เนี่ย จะทำงานได้ดีไหม ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็น รังผึ้งน่าจะน่าจะรีดกลิ่นดีนะ อ่า นี่ลวดตาเอนะครับ ลวดของตาเอลวดกาเดี๋ยวผม ขึ้นรูปโปรไฟล์ให้ อ่ะขึ้นรูปโปรไฟล์มา ขึ้นรูปโปรไฟล์ตาเอมา นี่เลยไปตรงนี้เลย Facebook นะครับตาเอลวดกากมา เรามาลองใส่ top cap กัน นี่ฮะ มันก็จะแบบ matte matte หน่อยอะ ตัวเครื่องสีดำดำด้านนะ นี่แล้วก็ตัดด้วยทอง นี่ สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเป็น รังผึ้งก่อนนะฮะ ดูลมรังผึ้งก่อน เชี่ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลย ตัวรูลมรังผึ้งเนี่ย ดีมาก เพราะว่า สังเกตสังเกต เนี่ยฮะ มัน มันตัดลงเห็นปะ ลมมันมันช้อน ลมมันลงข้างล่างปุ๊บ แล้วมันช้อนขึ้นใต้คอย สูบออกมา ดี ดีเลยดีเลย ไม่ไม่เห่าไม่ไอ เดี๋ยวเรามาลองดูโล่งๆกัน โล่งๆนี่ผมว่ามี อืม เราดูโล่งๆเลยนะ จะเห็นจะเห็นคอยเราเลย จะเห็นลวดเราเลยอยู่ตรงนี้ อ่ะ โล่งๆ <coughs> โล่งๆไม่ work ควันเยอะยิ่หาย ใช้คำว่าควันเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูใหม่ ลองให้ดูใหม่ อันนี้เปิดแบบโล่งๆนะ เปิดแบบ ส่วนตัวผมอะผมชอบเป็น รังผึ้งมากกว่า แต่ถ้าถ้าจะถ้าจะให้ดีนะ ผมชอบรังผึ้งแบบนี้ แบบว่าปรับปรับระดับได้เนี่ย เหมือน hellbeast เนี่ย hellbeast มันปรับระดับไปปรับ ทุยปรับระดับได้สามสามระดับไง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม คือถ้าชอบแบบโล่งๆก็เปิดสามสามระดับเลย อืม แต่ตัวเนี้ยข้อเสียของเขาคือมันปรับไม่ได้ มันปรับระดับไม่ได้ คือโฟก็โฟไปเลย นอกจากปิดปิดอย่างนี้ ถ้าปิดอย่างเงี้ย มันก็ดูมันอั้นด้วยล่ะ เดี๋ยวลองดูลองดู สักสาม ได้อยู่นะ แต่ไม่ work ส่วนตัวผมว่าไม่ work เปิดเต็มไปเลย อ่า อ่า แล้วเรามาสรุปกันท้ายคลิปก็คือ ส่วนตัวผมว่าผมชอบนะ หนึ่ง diff diff เป็น anti ไอ้อะไรวะ แบคทีเรีย เออ สอง เรื่องรูลม ส่วนตัวชอบเป็นรังผึ้งมากกว่า สาม deck deck ที่ใส่ลวดนะฮะ deck ใส่ลวด ใส่ลวดง่ายครับ ใส่ลวดง่าย แล้วก็โมลวดง่าย เราก็แค่ใช้คีมตัดลวดตัดข้างล่างเลย ตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ลวดลงไปขันน็อตจบ สำลีวางง่ายครับ วาง วางง่ายมากเลยสำลีแต่ต้องวัดสำลีนิดนึง จะให้ยาวถึงถึง deck เลยก็ได้ แต่ผมประมาณนี้แหละกำลังดีกำลังสวย ส่วน top cap ก็ดีครับ top cap เป็นอลูมิเนียมแข็งแรง เดี๋ยวลองลองลองเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนได้วะ ใส่ top cap ได้วะเฮ้ย นี่ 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 เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเนี่ย ได้ว่ะ โมคู่กับ hellvape เป็นไง ส่วนตัวผมดูดอ่ะ สองชั้น ลอง ดี <laughs> แต่แต่แบบเดิมดีกว่า เดิมของเขาดีกว่า นี่ ก็ในเรื่องในเรื่องของสีนะครับ สีของตัวนี้นะฮะ จะมีสีดำ สีดำ สีดำแบบนี้ matte matte black โลโก้เงิน แล้วก็สีทอง สีเงิน สีไทเทเนียม สี เอส เอส Silver เงิน สีน้ำเงิน สีแดง สีอะไรอีกวะ แล้วก็สีดำล้วน อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกัน ขึ้นรูปเลย ขึ้นรูป นี่ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ ตามนี้นะครับ เข้ามาติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook StreetNewVintage นะครับ หรือ Line ID นะครับ heartppi นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเนี่ยนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชม ไม่ได้รีวิวนาน ตะกุกตะกักนิดนึงขอโทษด้วยนะครับ บ๊ายบาย